เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถอเนกประสงค์ Toyota ราคาเบาๆท่านผู้ชมเลือกสีเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ปี ศูนย์ห้า ปี สองพันห้า Avenza หนึ่งจุดสาม ครับประหยัดน้ำมันมากๆเลย เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลสบาย ไปในทางครอบครัวสายแคมป์สายเที่ยวสายครอบครัวเหมาะๆเลยครับ ใส่ของได้เยอะนั่งสบาย หลังคาสูง เบาะปรับเป็นสามแถวได้ครับ หรือจะพับเรียบปรับนอนก็ได้ ภาษี หกเก้า เล่มเอกสารครบใช้น้ำมันล้วนๆครับ โดยรวมแล้วสมบูรณ์ กับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆ และซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภายในก็ยังสมบูรณ์ครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด แต่เบาะคนขับมีขาดตะเข็บบ้าง แผงประตูสวยงาม ไม่ชำรุดทรุดโทรม เบาะปรับเป็นสามแถวได้นะครับ เบาะด้านหลังสะอาดไม่ขาด ห้องโดยสารกว้างครับ ปรับนอนปรับใส่ของได้สบายๆเลย ราคาถูกสุดคุ้มครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง Toyota Avenza พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ